ว้ายนี่ก็อีกนะคะผลไม้ป่านะคะหมากพี่พลหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะรอสุกนะคะเขายังไม่สุกค่ะเขายังไม่สุก เราควรจะไปทางไหนดีคะ เดี๋ยวต้องเรียกเพื่อนก่อน นี่ข้ามมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าถึงไหน แต่ว่ามาเจอถนนแล้วนะคะ เป็นถนนลูกรังดินลูกรังนะคะ นะคะ ตรงนี้มีถนนแล้วก็มีไฟฟ้านะคะ แต่ไม่รู้ว่าเรามาถึงตรงไหน โอ้คนคะเข้ามาชมบรรยากาศนะคะโอ้โหนะคะ ทุกคนดูสิคะผลไม้ป่า ดูดีค่ะดีค่ะ ลูกผลไม้ป่านะคะ ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะคะ แต่ว่าเหมือนผีผวนนะคะนี่ชักก็โอ้ดูสิคะทุกคน นี่ผลไม้ป่าค่ะ ตอนนี้ยังไม่สุกนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ นี่ดกมากๆเลยค่ะ นี่อีกค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ นี่ เห็นไหมคะทุกคน อีกประมาณหนึ่งเดือนเขาน่าจะสุกค่ะ ทุกคน ผลไม้ป่านะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะมีทุกฤดูกาลดูสิคะนี่อีกค่ะโอ้โหนะคะ ลูก เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะนี่ค่ะ ข้างนู่นก็มี นี่ก็มีนะคะ นู่นก็มีนะคะ ทุกคน นี่ดูสิคะ นี่ผลไม้ป่านะคะ ทุกคน นี่นิชาพามาชมผลไม้ป่าค่ะเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ ผลไม้ป่านะคะนี่ใช่ต้นผีผวนหรือเปล่า อันนี้หมากมันหรือเปล่านะคะ ใช่หมากผีผวนหรือเปล่าตัวนี้นะคะ นี่หมากผีผวนหรือเปล่าคะนิชาคิดว่าเป็นหมากผีผวนหรือผลไม้ป่าอีกชนิดอื่น แต่นิชาก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะนิชาเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ ทุกคน นี่ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นผลไม้ป่านะคะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะหมากผีผวนหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะค่ะ ผู้รู้ผู้รู้ช่วยบอกหน่อยนะคะผีผวนที่ตอนสุกแดงๆนั่นแหละค่ะนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่คือใบของเขานะคะ ผีผวนหรือเปล่าไม่รู้ นะคะโอ้โหนะคะ ลูกก็กำลังโตนะคะ คิดว่าอีกประมาณสักเดือนสองเดือน เดือนหนึ่งนะคะ ลูกน่าจะสุกนะคะ <laughs> แล้วก็นี่อีกค่ะนี่อีก <laughs> ดูสิคะอุ้ยเกิดเยอะอยู่นะคะ ต้นไม้ผลไม้ป่าค่ะผลไม้อู้เห็นเยอะเลยค่ะ ทุกคนข้างบนก็เกิดเต็มเลยนะคะ ทุกคนโอ้โหนะคะ นี่คือลูกผีผลหรือเปล่า ลูกผีผลหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ก็ผลไม้ป่านะคะ แต่ว่ากินได้หรือไม่ได้นี่ต้องรอดูตอนสุกนะคะ แต่เหมือนต้นผีผวนนะคะ แล้วก็ผลผีผวนคิดว่าน่าจะเป็นผีผวนนะคะอันนี้มันอยู่ในป่าเลยนะคะนี่นะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะ โอ้โหนะคะไม่อยากจะพูดเลยนะคะ มีความสุขมากๆค่ะกับได้เจอกับอ้ายนี่อีกนะคะ นี่อีกค่ะนี่อีกอ้ายนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ก็อีกนะคะ ผลไม้ นี่นี่นี่ค่ะ ผลไม้อ้ายนี่ค่ะ ผลไม้ป่าหรือเปล่าก็นี่นี่นี่ค่ะ มาดูนะใช่ผลไม้ป่าที่เป็นผีผลหรือเปล่า เรายังไม่รู้นะคะ ก็ต้องดูกันก่อนนะคะ นี่คือใบของเขานะคะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะที่ฉันก็ไม่ใช่ผู้ทันทัศน์นะคะ แต่ชอบเดินป่าแต่ไม่รู้จากต้นไม้นะคะ อาจจะต้องศึกษาเนาะนะคะ แต่ว่าเราก็ยังเพิ่งแต่อ่าเพิ่งแต่เดินป่าได้ไม่เก่งนะคะ แต่ก็ชอบมากๆเลยเข้าป่าแล้วมีความสุขทำให้อ่าคือแบบ slow life ดีค่ะนะคะแล้วก็อ่าเครียดๆมาได้มาเดินเขาก็ปลดปล่อยนี่ค่ะ นี่ค่ะ